อย่างโหดไดชาร์จ 320 แอมป์ 2 ลูกในรถคันเดียว นี่ครับ เพิ่งติดตั้งเสร็จ ทดลองเสร็จ นี่คือลูกที่ 1 ตัวนี้ 240 แอมป์ของนิสสัน 240 แอมป์ตัวใหญ่ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ผมซื้อจากของเก่ามา ตัวนี้ 70 แอมป์รวมกันเป็น 310 แอมป์ครับ ในคันเดียวมีไดชาร์จ 2 ลูก ก็ผมเพิ่งติดตั้งเสร็จ ตัวนี้ตัวที่ผมใส่มาเดิมๆ เมื่อก่อนที่ใช้งานอยู่ มีปัญหาชาร์จบ้าง ไม่ชาร์จบ้าง เพราะว่ามันรุ่นนี้จะใช้พันใช้คำสั่งจาก ECU นะครับ มาสั่งให้ไดชาร์จมันทำงาน มาบ้างไม่มาบ้าง ชาร์จไม่เต็มบ้าง เต็มที่ 12 โวลต์ก็มีเนี่ยลูกนี้ลูกใหญ่ ก็เลยนำตัวนี้มาเสริมนะครับ คราวนี้ตัวนี้มาเสริมก็มามีปัญหา ก็คือ regulator ที่ติดมามันไม่ทำงานนะครับ ไดชาร์จตัวนี้พวกข้าวต้มมัดพวกลวดฟินคอยต่างๆ ไดโอดเช็คแล้วทำงานหมดนะครับ ผมขี้เกียจซื้อพอดีมี regulator หรือบางท่านเรียกว่าคัตเอาท์นะครับ ผมก็มีของโตโยต้าซึ่งมันเข้าไม่ได้นี่ครับ ผมก็เลยบัดกรีด้านนอกเลย ขันยึดไว้ด้านนอก แล้วก็โยงสายเข้าไปหาไดชาร์จทำงานแล้วครับ วัดกระแสขึ้นปกติได้ดี ส่วนตัวนี้จากที่ชาร์จบ้างไม่ชาร์จบ้าง ชาร์จไม่เต็มได้แค่ 12 กว่าๆไม่ค่อยสะใจนะครับ ตัวนี้ผมเลยต่อชุดขดลวดโรเตอร์ออกมานี่ครับ ต่อออกมาแล้วผมใช้วงจรคัตเอาท์นอกหรือ regulator นอกนะครับทำการต่อเข้าไป ซึ่งผมลองแล้วเมื่อกี้ร้อนก็เลยมาเปลี่ยน sink เดินสายใหม่ ก็ทดลองชาร์จอยู่นานพอสมควรจนเต็ม นี่ครับ regulator ตัวนี้จะทนได้ไม่สูงนะครับสำหรับไดชาร์จแค่ 70-80 แอมป์แต่ตัวนี้ 240 แอมป์มาใส่คือฟิวส์ขาดทันที งั้นผมก็เลย modify อีกเพิ่มอีกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตัวการ modify ผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อเข้าไปก็สายบวกสาย IG switch สาย power บวกสาย ground ต่างๆนะครับ นี่ลูกนี้ตัวใหญ่มาก นี่สาย ground สาย F สาย N ต่างๆ ครบก็ทำงานทดลองสตาร์ทและชาร์จนะครับ ไม่กี่นาทีเต็ม 14.5 โอเคเลยตอนนี้คือชาร์จเต็มมาก เดี๋ยวออกไปอัดดูนะครับ ลองอัดเปิดเพลงอัดหนักๆดู ว่าจะนิ่งได้แค่ไหน ก็รองรับการขับ 18 นิ้ว 4 ดอก 8 ดอก แล้วก็เพิ่มไปเรื่อยเป็น 12 ดอก ถ้าไม่พอก็ค่อยเพิ่มไดชาร์จอีกครับ ตอนนี้ได้ 320 แอมป์โหดๆ 2 ลูกครับ